ไหนๆคุณก็เห็นแล้ว นี่เป็นแฟนใหม่ฉันเอง เราเลิกกันเถอะ
ที่รัก ผมทำผิดอะไร ทำไมคุณต้องทำแบบนี้กับผมด้วย ที่รัก ผมกลับมาแล้ว
กลับมาแล้วเหรอ เหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยเลย วันนี้ผมซื้อกะเพราหมูสับให้คุณด้วย
อืม กินด้วยกันนะที่รัก
ผมอิ่มแล้ว คุณกินเถอะ ที่รัก กลับมาแล้ว
จ้า
นี่ ผมซื้อกะเพราหมูสับที่คุณชอบมาฝาก
กินด้วยกันนะ
คุณกินเถอะ ผมกินอิ่มแล้ว งั้นคุณกินก่อนนะ เดี๋ยวผมไปทำธุระก่อน
อืม
ที่รัก วันนี้เงินเดือนผมออก เดี๋ยวเราไปกินหมูกระทะกันนะ
ฉันไม่อยากไป คุณไปคนเดียวเถอะ
เอ้า ทำไมล่ะ
ก็ฉันไม่อยากกินแล้วไง
เป็นอะไรของคุณเนี่ย ที่รัก นี่เขาเป็นใครอ่ะ แล้วพวกกูสองคนมาทำอะไรที่นี่
ไหนๆคุณก็เห็นแล้ว นี่เป็นแฟนใหม่ฉันเอง เราเลิกกันเถอะ
ที่รัก ผมทำผิดอะไร ทำไมคุณต้องทำแบบนี้กับผมด้วย
ฉันทนไม่ไหวกับชีวิตเดิมๆกับคุณแล้ว ฉันต้องกินอาหารตามสั่งทุกวัน ต้องอยู่แต่ห้องเล็กๆ ไปไหนก็ไม่ได้ อยากได้กระเป๋าเสื้อผ้า คุณยังไม่มีปัญญาซื้อให้ฉันเลย เขาสามารถซื้อให้ฉันได้ทุกอย่าง แล้วคุณล่ะ ไปที่รัก
ไงคุณเมย์
อ้าวบอสสวัสดีค่ะ
ช่วงนี้เป็นไงบ้าง ขายดีไหม
ยอดขายไปได้สวยเลยค่ะบอส
ดีดีตั้งใจทำงานนะ
ค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวคุณไปทำชาเขียวน้ำผึ้งให้ผมแก้วหนึ่งนะ
ค่ะ
ไปเข้าร้าน
ชาเขียวน้ำผึ้งค่ะบอส
ขอบคุณครับ ตามสบายเลย
ค่ะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลพาเมล่า วันนี้ว่างไหม
อืม ว่าง ว่าไง
พอดีว่าฉันเห็นร้านกาแฟร้านหนึ่งอ่ะ เป็นวิวทะเลด้วย อยู่ที่เชียงใหม่เนี่ยแหละ ไปด้วยกันไหม
ได้ได้ ฉันอยู่ที่บ้านก็เบื่อจะแย่อยู่แล้ว
ได้ได้เดี๋ยวฉันไปรับนะ
โอเค แล้วเจอกันนะ โอ้โห
นี่ไง ร้านกาแฟที่ว่า
สวยจริงๆเลย เหมือนทะเลเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ถ่ายรูปให้ฉันหน่อยสิ
ได้สิ เข้าไปข้างในนะ
ได้ได้
น้องๆเมนูหน่อย ร้านนี้สวยเนาะ
ค่ะมาแล้วค่ะ
เจ๋งอ่ะ
ครับผม อ่ะ สั่งเลย
ได้ วันนี้ฉันเลี้ยงนะ
ได้
กินอะไรอ่ะ
น้ำส้มโซดา
ค่ะ
งั้นฉันเอาชาเขียวน้ำผึ้งแล้วกัน
ค่ะ รอสักครู่นะคะ
ค่ะ
ได้ครับ
ไหนดูภาพเมื่อกี้หน่อยสิ
อ้าวมาแล้ว
น้ำส้มโซดาค่ะ
ครับ
ชาเขียวน้ำผึ้งค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
เอ๊ะ เธอทำไมสั่งชาเขียวน้ำผึ้งอ่ะ เธอไม่ชอบกินไม่ใช่เหรอ
อืม ฉันไม่ชอบหรอก ฉันก็แค่คิดถึงเขาคนนั้น
อย่าบอกนะว่าเธอยังไม่ลืมเขาอ่ะ
ไม่ใช่ว่าฉันลืมเขาไม่ได้ แต่ฉันไม่เคยลืมเขาต่างหากล่ะ
เธอจะทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรอ่ะ
จริงๆแล้วที่ฉันทิ้งเขาเพราะ
ฉันไม่อยากเป็นภาระให้เขา ฉันอยู่กับเขา เขาไม่ยอมให้ฉันทำอะไรเลย แต่เขาต้องลำบากทำทุกอย่าง ทำงานวันละ16 ชั่วโมง เพื่อเลี้ยงดูฉัน ไม่ยอมกินไม่ยอมใช้ ฉันเลยจำเป็นต้องตัดสินใจทำแบบนั้น เพื่อให้เขามีอนาคตที่ดีกว่า
นี่นี่นี่ นั่นแฟนเก่าเธอไม่ใช่เหรอ
ไหนอะ